สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการนำกราฟิกสวยๆ มาตัดต่อเป็นวิดีโอง่ายๆ ภายใน ห้า นาที ใช้เพียง สอง แอปพลิเคชัน ผ่านบนโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องโหลด สอง แอปพลิเคชันนี้เข้ามานะคะ แอปพลิเคชัน Lo แอปพลิเคชัน Canva เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Lo จากนั้นคลิกที่สร้าง แล้วให้ทุกคนเลือกหาภาพนะคะ ที่ตัวเองชอบที่จะทำมาเป็นพื้นหลังอะค่ะ ก็ได้แล้วเราก็จิ้มไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถตั้งชื่อ แล้วก็ขนาดให้เราเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ เป็นขนาดพอดี แล้วก็สร้างโปรเจกต์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นรูปภาพที่เราเลือกก็จะถูกนำเข้ามา เราสามารถยืดออกไปเป็นเวลาตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของวิดีโอ พื้นที่ว่างๆเราจะหารูปภาพมาใส่โดยเราจะใช้แอปพลิเคชัน Canva นะคะ เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน Canva แล้วนะคะ เราก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกขนาดโลโก้นะคะ และเราก็ไปที่องค์ประกอบเลยค่ะ จากนั้นถ้าเราทำในหัวข้ออะไรเราก็สามารถค้นหารูปภาพต่างๆ ตามหัวข้อที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะค้นหาเป็นถังขยะนะคะ แล้วก็เลือกไปที่กราฟิกค่ะ จากนั้นเราก็หารูปตามที่เราต้องการ รูปภาพกราฟิกอะค่ะ ก็จะคล้ายๆกับพื้นหลังของเรา พื้นหลังของเราเป็นลักษณะแบบไหน เราก็หากราฟิกที่มันคล้ายๆกับรูปภาพพื้นหลังของเรานะคะ ถ้ารูปไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ เราก็สามารถกดลบได้ แล้วเราก็ไปหา keyword อื่นๆแทนนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพตามที่ต้องการและปรับขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราจิ้มไปตรงพื้นที่ว่างๆ แล้วเมนูสีก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกสีที่แตกต่างไปจากรูปภาพนะคะ อารมณ์เหมือนให้มันเป็น green screen นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นสีม่วงออกชมพูนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มหน้าเพื่อเพิ่มรูปภาพใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ไปที่เดิมเลยค่ะ องค์ประกอบค่ะ จากนั้นเราก็หารูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รูปภาพที่ต้องการแล้ว ไปที่มุมบนขวามือสุด กดเซฟ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อย กลับไปที่แอปพลิเคชัน Lo เลือกที่เมนูแถบด้านล่าง พี ไอ พี กดที่เมนูรูปภาพ รูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ในคลังรูปภาพของเรา ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการ ให้เราทำการครอปรูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะตัดต่อก่อน อย่างเช่นรูปนี้ ให้เราเลือกแถบเมนูด้านล่างที่เขียนว่า โคมาคี จะมีลูกศรขึ้นมา ให้เราจิ้มไปบริเวณพื้นหลังที่เป็นสีม่วง จะเห็นได้ว่าพื้นหลังของเราหายไปแล้วนะคะ จากนั้นทำลักษณะเหมือนเดิมนะคะ เลือกรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทำการครอปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ไปที่โคมาคี นำพื้นหลังออกนะคะ ปรับขนาดวางตำแหน่งให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อได้รูปตามความเหมาะสมแล้ว เราจะทำการดึงรูปภาพให้มีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอนะคะ โดยกดไปที่สิ้นสุดตรงนี้ ทำกับทุกรูปเลยค่ะ เรามาดูภาพรวมกันค่ะ กดไปที่ขยายจอ ลองกดเล่นดูนะคะ คลิปวิดีโอของเราดูนิ่งมากๆเลยค่ะ เราเลยมีทริคเล็กๆสำหรับการทำให้ภาพดูเคลื่อนไหวค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยกดไปที่เมนูสติกเกอร์ แล้วเลือกที่ Motion Sticker ค่ะ จะเห็นได้ว่าสติกเกอร์มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะใช้สติกเกอร์แบบเอฟเฟกต์นะคะ เพื่อที่จะให้ภาพดูมีการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นค่ะ เราเห็นหนูอยู่ตัวหนึ่งเราก็เลยเลือกเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากไปที่หนูเลยค่ะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเชื้อโรคอะค่ะ แล้วเราก็จะลากไปที่บริเวณถังขยะเลยค่ะ ให้เราทำการลากสติกเกอร์นะคะ เหมือนตอนที่ทำกับรูปภาพเลยค่ะ โดยกดไปที่สิ้นสุดตรงนี้กับทุกสติกเกอร์เลยนะคะ เรามาดูภาพรวมกันค่ะ ดูเหมือนว่าเมื่อเรานำสติกเกอร์มาใส่วิดีโอของเรามีการเคลื่อนไหวขึ้นมาแล้วนะคะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา หากผิดพลาดประการใดผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ